ต่อมานะคะ Comment faire pour se présenter rapidement par écrit จะทำยังไงเพื่อที่จะ se présenter แปลว่าแนะนำตัวเองนะคะ rapidement rapidement แปลว่าอย่างรวดเร็ว par écrit ด้วยการเขียน observer ให้สังเกตดูนะคะ ก็คือก่อนที่เราจะเขียนได้เนี่ย เราจะต้องอ่านเยอะๆก่อน แล้วสังเกตดู ดึงโครงสร้างของเขามาเปลี่ยนเป็นลองเขียนเป็นของตัวเองนะคะ อ่ะเราลองดูซิว่าเขาแนะนำตัวเองว่ายังไง Bonjour, je m'appelle Quentin Duvernois, j'ai vingt-deux ans, je suis étudiant en psychologie à l'université de Lyon deux. สวัสดีครับ ผมชื่อ Quentin Duvernois ผมอายุ ยี่สิบสอง ปี ผมเป็นนักศึกษาคณะจิตวิทยา ที่มหาวิทยาลัย Lyon deux บรรทัดใหม่นะคะ ก็เป็นเรื่องใหม่ J'habite avec deux amis à Lyon. ผมอาศัยอยู่กับเพื่อนสองคนที่ลียง Le week-end คราวนี้จะบอกกิจกรรมที่ทำนะคะ Le week-end je travaille dans un restaurant. ผมทำงานในร้านอาหารแห่งหนึ่ง Je cherche un ou une amie irlandais irlandaise ou anglais anglaise pour un échange de conversation anglais-français. ผมกำลังหาเพื่อนชายหรือเพื่อนหญิงก็ได้ ชาวไอร์แลนด์กับชาวอังกฤษ เพื่อที่จะมีการแลกเปลี่ยนบทสนทนาภาษาอังกฤษฝรั่งเศสกัน อ่านี่จะเป็นเหมือนเป็นบอร์ดหาเพื่อนนะคะ ตัวนี้เป็น petite annonce petite annonce ก็คือประกาศเล็กๆนะคะมาหาเพื่อน ดังนั้นเราก็จะเลียนแบบเขาด้วยการขีดที่มันเป็นของเขาก่อน เพื่อที่จะเปลี่ยนนะคะ มีชื่อ มีอายุ แล้วก็อาชีพนะคะ ต่อมา ฉันอาศัยอยู่กับกับใคร มาเปลี่ยนตรงนี้ที่ไหน Le week-end ก็คือเสาร์อาทิตย์เนี่ย เป็นกิจกรรมที่เราทำนะคะ เราก็ขีดของเขาออกไป เราอาจจะไม่เหมือนเขา ฉันกำลังหาอะไรอยู่นะคะ หาเพื่อนชาวอะไร แล้วก็เพื่อที่จะทำอะไร ตัวนี้นี่ก็เปลี่ยนได้นะคะอ่ะเราเราต้องคิดจุดประสงค์ของเราก่อน เขียนมาเพื่อเพื่อหาเพื่อน อ่ะ เดี๋ยวแพลยกตัวอย่างของแพลให้ดูนะคะ อันแรกเป็นข้อมูลส่วนตัว เสร็จปุ๊บ ฉันอาศัยอยู่กับใครที่ไหน วันเสาร์อาทิตย์ทำอะไร แล้วก็ อืม ฉันกำลังหาเพื่อน หาเพื่อนที่รักสัตว์เหมือนกัน รักหมานะคะ เพื่อแลกเปลี่ยนบทสนทนาเกี่ยวกับสัตว์ อ่ะ โอเค เราคิด เราต้องคิดก่อนว่าจะเขียนอะไรถึงจะเขียนได้ อ่ะ เหมือนเขาเลย Bonjour ฝึกเขียนลงไปด้วยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเขียนไม่ออก เขียน คิดไม่ออกว่าจะเขียนอะไร Je m'appelle Pro. Euh, j'ai trente-deux ans. คราวนี้บอกอาชีพ Je suis อาชีพใช้ verbe être นะคะ Je suis enseignante de français จะใช้ enseignante หรือใช้ prof ก็ได้นะคะ professeur enseignante de français ฉันเป็นครูสอนภาษาฝรั่งเศส ต่อมา ฉันอาศัยอยู่กับใคร J'habite avec mon chien ฉันอาศัยอยู่กับหมาของฉัน à Bangkok ที่บางกอก uh, le week-end วันเสาร์อาทิตย์ชอบทำอะไร le week-end อาจจะหากิจกรรมขึ้นมา เราอาจจะไม่ทำสิ่งนั้นเป็นประจำ แต่ว่าให้รู้สึกว่าเรามีกิจกรรมอะไรทำสักอย่างนะคะ อ่ะ ฉันชอบเล่น เล่นกีฬา le week-end j'aime faire du sport j'aime faire du sport ถ้าเกิดเราอยากจะใส่เข้าไปด้วยว่าเราเล่นกีฬาอะไรนะคะ เราใส่ deux points จุดๆไปแบบนี้ เพื่อเป็นการขยายความว่าสิ่งที่จะเขียนต่อไปนี้ขยายความข้างหน้าว่ากีฬาที่เล่นเนี่ยคืออะไร อย่างเช่นเราเล่นกีฬา le tennis point le week-end j'aime faire du sport le tennis ต่อมาฉันกำลังหาอะไร ฉันกำลังหาเพื่อน je cherche ถ้าเป็นเพื่อนหญิงหรือเพื่อนชายเราเขียน un ou une amie เพื่อนหญิงหรือเพื่อนชาย ที่ซึ่งรักหมาเหมือนกัน qui aime les chiens ต้องเป็นพหูพจน์นะคะ ถ้าเป็นเอกพจน์แปลว่าชอบกินหมา เอ่อ je cherche un ou une amie qui aime les chiens pour เอาเหมือนเขาเลยเพื่อแลกเปลี่ยนบทสนทนา แต่เปลี่ยนตรงนี้บทสนทนาที่ซึ่งเกี่ยวกับหมานะคะ pour un มาเขียนข้างล่าง un échange pour un échange ถ้าเราเขียนก็ไปเขียนใส่ในกระดาษดีๆนะคะ เพราะว่านี่เราเขียนให้ดูเฉยๆ uh, pour un échange de conversation sur เกี่ยวกับ sur les chiens คราวนี้เนี่ยแพรจะสอนนับคำนะคะ การนับคำในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยมันแต่ละสำนักไม่เหมือนกันเลย อย่างที่แพรเรียนมานะคะที่มหาลัย การนับคำเนี่ยมันจะนับเป็นหน่วยหน้าที่ของคำก็คือเอ่อ adjective ถือเป็นหนึ่งตัวประธานถือเป็นหนึ่ง verb คำกริยาถือเป็นหนึ่งนะคะ แต่ของ DELF ถ้าไปสอบ DELF นะคะ ไม่ว่าจะเป็นระดับไหน ในคู่มือของเขาเขาเขียนไว้เลยว่าการนับคำของเขาเนี่ยก็คือ หนึ่ง เว้นวรรคเท่ากับ หนึ่ง คำ เครื่องหมายไม่นับนะคะ ตัวเลขเขาไม่ได้ระบุไว้ แต่ส่วนใหญ่ตัวเลขเนี่ยจะไม่นับนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่คำ มันคือ les chiffres มันคือตัวเลข ดังนั้นการนับคำ เรานับตาม เรานับตามเว้นวรรค ก็คือแพรจะนับให้ดูนะคะ ถ้ามันติดกันไม่ได้เว้นวรรคห้ามนับ อย่างนี้ bonjour ถือเป็นหนึ่ง je สอง m'appelle อันนี้มันติดกันใช่ไหมคะ สาม แล้วก็สี่ เวลานับเขียนเป็นบรรทัดอย่างเงี้ย ถ้าเราไปเขียนในกระดาษที่มันเป็นเส้นดีๆหน่อยนะคะ เราพยายามนับหนึ่งบรรทัด เราก็วงเล็บเอาไว้นะคะ นี่คือสี่คำ แล้วก็เริ่มนับใหม่ มันจะไม่งงนะคะ หรือถ้าเกิดใครอยากจะนับไปเลยก็ได้ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็ได้ ถ้ามันไม่ได้เยอะมาก มีสองแบบให้ให้เลือกนะคะ ก็คือจะนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็วงเล็บไปข้างหลังว่ากี่คำ อ่า อันนี้ J ถือเป็นหนึ่ง อ่ะ ตัวเลขขอไม่นับ สอง สาม สี่ ห้า อันนี้เป็นห้า แล้วก็ หนึ่ง สอง อันนี้เป็นสอง แล้วค่อยมาบวกกันทีหลัง หรือใครอยากจะนับไปเลยนะคะ คือนับไปเลยอย่างเงี้ยเหมาะกับแบบ text สั้นๆ แต่ถ้าเกิดว่าเจอเขียนแบบ text ยาวๆแบบ พันสองร้อย คำอย่างเงี้ย เอ่อ ก็ ก็คือเมื่อก่อนเนี้ยพอเขียนแบบ เอ่อ เรียนอักษรใช่ไหมคะ ก็จะเขียน essay อะไรอย่างเงี้ย ทั้งอังกฤษฝรั่งเศสเขียนแบบยาวเยอะมาก เอ่อ สี่ร้อย หกร้อย แปดร้อย พันสองร้อย อาจารย์ก็บอกว่าต้องนับแบบอย่างเงี้ย ทีละบรรทัดเดี๋ยวมันจะงง หรือในกระดาษหน้านึงเนี่ย เอ สี่ นะคะ มันจะตกประมาณบรรทัดหนึ่งเนี่ย ตกประมาณ สิบ คำต่อหนึ่งบรรทัด ตีไปเลย สิบ คำต่อหนึ่งบรรทัดนะคะ เขียน หกสิบ คำก็ตีไปประมาณ หก บรรทัด แต่ถ้าเกิดว่าใครแบบโหยมันสั้นขนาดนี้อย่านับทีละบรรทัดเลยขี้เกียจบวกเลขนะคะ อ่ะก็ลบใหม่ลบใหม่ ก็นับต่อไปเลยก็ได้นะคะ ถ้าสั้นแนะนำว่าถ้ายาวก็นับแบบเริ่มใหม่ทีละบรรทัด แล้วก็มาบวกเลขกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพราะว่า J ติดกันนะคะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด J'habite ติดกัน สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ trente trente et un trente-deux trente-trois trente-quatre trente-cinq trente-six trente-sept trente-huit quarante quarante et un quarante-deux สี่สิบสอง คำนะคะ อันนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าในโจทย์โจทย์เขานะคะคำสั่งของเขาเนี่ยอ่ะจะเขียนประมาณ quarante mots สี่สิบ คำ แต่ถ้าเกิดว่าเอ่อ A deux จะประมาณ soixante mots หกสิบ คำ หกสิบ คำ หกสิบ คำนะคะ ดังนั้นเขาเขียนแบบนี้เลยว่าบางทีเขาเขียนวงเล็บว่า quarante mots minimum minimum สี่สิบ คำขั้นต่ำนะคะ ดังนั้นมากกว่า สี่สิบ คำไม่ก็ดังนั้นมากกว่า สี่สิบ คำได้ แต่ว่าห้ามต่ำกว่า สี่สิบ คำ แต่ว่าบวกลบ อันนี้ห้ามลบ เพราะว่าเขาห้ามห้ามต่ำกว่านี้ บวกไม่ควรเกิน ยี่สิบ นะคะ จริงๆไม่ควรเกิน สิบ ด้วยซ้ำ แต่ว่าไม่เกิน ยี่สิบ ใน DELF เนี่ย แพลลองนับดู บางทีตัวอย่างเขาให้มา เขียน สี่สิบ minimum แต่เขาเขียนประมาณ หกสิบ อย่างเงี้ยอ่ะก็ยังพอได้อยู่ แต่ว่าไม่ใช่แบบน้ำๆนะ ต้องเขียนแบบเนื้อนะคะ ก็ไม่เกิน ยี่สิบ นะ แพลเขียนไว้ อ่ะ บวก ยี่สิบ ไม่เกินนี้อ่ะอันนี้กำลังดีเลย สี่สิบ คำ minimum อ่ะ ได้ สี่สิบสอง ข้อสอบเขียนของ DELF นะคะ เขาจะมีขีดข้างล่างด้วย เวลาเขียนเสร็จเขาจะขีด แล้วก็เขียนว่า mot เราต้องนับคำเสร็จปุ๊บก็มาใส่อ่ะ สี่สิบสอง คำ แบบนี้ต้องนับให้เป็นด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้เขียนไม่ขาดหรือไม่เกินจนเกินไปนะคะ